7-9นะครับ เตะโอ้เตะดีนะครับ โอ้โหขอบคุณนะครับพี่ตีใหญ่นะครับ ขอบคุณ พี่สา ขออภัยนะครับที่อ่านไม่ออกนะครับผม ขอบคุณแม่เนทนะครับ ขอบคุณพี่ไพรัตน์นะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณคุณเพนนวัฒน์นะครับ คุณนัตตี้นะครับผม ขอบคุณคุณ ลิอย่างน้อยบัดเนี่ยอ่านบอกนะครับขออภัยนะครับผม ขอบคุณคุณชาญวิทย์นะครับขอบคุณคุณวัชพงศ์นะครับ พลพักนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณคุณ สแนนอย่างนี้นะครับอ่านไม่ออกนะครับขออภัยนะครับผม
ยังปลดล็อกได้แล้วไอ้ซอยแปดปลดล็อกได้แล้ว
11-7นะครับ เหลือแต้มเดียวจากเกมนะครับฝั่งนี้ครับเจ้าโอ้โหเจ้ายิ้มเตะนะครับ ต้องล็อกสถานเดียวนะครับเจ้ายิ้มนะครับ7-1โอ้ไม่ข้ามนะครับ เกมไม่เกมครับ ครั้งที่สองนะครับ เจ้ายิ้มล็อกมาขึ้นเตะนะครับโอ้โหเตะดีนะครับ7-1นะครับ ออกเยอะนะครับ
น้ำ
น้ำมาเสิร์ฟเกม น้ำมาเสิร์ฟเกมดิ
มาสั่งชื่อมาสั่งชื่อ เสิร์ฟเกมเสิร์ฟเกม โอ้เขาไม่ให้สั่งชื่อว่ะ
11-7นะครับ เสิร์ฟซ้ายสุดเลยนะครับ โอ้โห ปาดนะครับตรงนี้ โอ้โห จอล่า เหลือแต้มเดียวเกมนะครับฝั่งนี้นะครับ 7-1นะครับ โอ้ไม่ข้ามนะครับ โอ้โหเกี่ยวได้นะครับตรงนี้ เตะ โอ้โหเตะดีนะครับ แต่ก็หายเข้าป่านะครับ
ถามว่าสิเป็นหยังตี 3 ตี 4ผู้ใดสิมาอยู่ถ้าย่านเลย น้ำก้นข่อย ถ้าข่อยมาว่างั้นข่อยก็พาด้านว่าเป่าบ่เห็นมี
บ่มีดอกป่านนี้แล้ว
ข่อยมาบ่
7-1นะครับ เสือมาเจ้านำเปิด เตะโอ้เตะดีนะครับ
ไอ้คู่นี้มึงเจอคู่นู้นได้เลยนะคู่นี้เฮ้ย แบ็คไกลเจอแบ็คไกลเลยนะคู่นี้ เลยตัวสร้างตัวมากเนาะ
11-7นะครับไม่ข้ามนะครับ เสิร์ฟมาโอ้โหไกลนะครับตรงนี้ ออกนะครับได้ไม่หนึ่งแต้มนะครับ8-11นะครับ ขออีก4แต้มเกมนะครับส่วนฝั่งนี้ขอแต้มเดียวเกมนะครับ เจ้าล่าไม่หลงนะครับเตะโอ้เตะดีนะครับ
เยี่ยมเยี่ยม
แตก ขี่รถเนี่ยแล้วจะย่านเขาจะขี่แตก
ครั้งที่4นะครับ เจ้ายิ้มต้องล็อกร้อยอย่างเดียวนะครับ เตะโอ้8-11นะครับ เสือมาเจ้านำเปิดเจ้าล่ายก เตะดี โอ้ ครั้งที่5นะครับ โอ้ยปาดดีนะครับ เจ้าล่าล็อกนะครับ เจ้ายิ้มนะครับล็อกร้อยนะครับ ขออภัยนะครับผม8-1นะครับ โอ้เอาละครับ เอาละครับเอาละครับอะไรจะเกิดขึ้นนะครับคู่นี้นะครับ โอ้โหไล่มาเรื่อยๆนะครับ9-11นะครับ9-11นะครับ ยกมาต้อง หัวโอ้โห เหยียบ โอ้เอาละครับ10-11นะครับ ฝั่งนู้นได้เฮนะครับ โอ้โห โหฝั่งนู้นไล่มานะครับ10-11นะครับขอ2แต้มเกมนะครับฝั่งนี้ ขอแต้มเดียวเกมนะครับ ยก เตะโอ้โหเตะร้อยกันนะครับ เอาแล้วครับ <laughs> โอ้โห ครั้งที่6นะครับ เกมไม่เกมครับ เจ้ายิ้มล็อกร้อยอย่างเดียวนะครับ เตะดี โอ้ โหมาชมเกมเสือของเจ้ายิ้มนะครับ10-11นะครับ ขอ2แต้มเกมนะครับฝั่งนู้นนะครับ หลังที่ตาม มาเยอะนะครับ11-7นะครับไล่มาเหลือ10-11นะครับ
มันเริ่มเนี้ยแล้วตอนนี้แต้ม ท่านเราเริ่มเมื่อยแล้ว
โอ้โห เสิร์ฟมา เหยียบดี โอ้ ลูกล้นไปขึ้นไปเหยียบได้นะครับลูกนี้ ครั้งที่7นะครับ เตะ ออก โอ้โห ล็อกได้ครั้ง7ครั้งแล้วนะครับเจ้ายิ้มนะครับ เป็นคู่เอกในรายการนะครับของค่ำคืนวันที่17นะครับ วันศุกร์นะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ10-11เตะโอ้เตะหายเช่นกันนะครับฝั่งนี้ก็ล็อกร้อยนะครับ ล็อกครั้งที่7นะครับ กันแค่นี้เรียบร้อยแล้วรับเลยเหรอ เบียร์กินไม่ได้แล้ว เกมไม่เกมเข้าครั้งที่7นะครับ เจ้ายิ้ม เตะหยอดโอ้ยยืนดูกันนะครับ โอ้โหไม่คิดว่าจะหยอดนะครับ โอ้